สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาทำประโยชน์ให้กับ คนที่ติดตามช่องนี้กันนะครับ ก็เดี๋ยวเสื้อมันเอียงๆนะ เดี๋ยวเห็นการ์ตูนไม่สวย คนที่ติดตามช่องนี้ก็อยากจะเห็นว่าผมมาทำประโยชน์อะไรให้บ้างไม่ใช่มาจะพูดหรือวิจารณ์ไอ้นี่นะครับ หรือมานำเสนออะไรที่แบบเหมือนจะแบบโอ้จะมา เชิงพาณิชย์กันซะอย่างเดียวไม่ใช่คือผมก็มาให้ ตั้งแต่เริ่มทำแล้วนะก็มีแนวคิดอย่างนั้นนะครับ เรามาพูดถึงเรื่อง Pentatonic นะครับ Pentatonic Scale หรือสเกล5เสียง จาก C D E F G A B 1 2 3 4 5 6 7 ตัดเสียงที่4 ที่7ออกเหลือแค่5เสียง จะสังเกตว่าเพลง ในบ้านเรา แทบจะทั้งนั้นนะฮะสังเกตง่ายๆจาก ดูง่ายๆนะฮะ เก็บใจไว้ในลิ้นชัก คงไม่เจอแล้วรักแท้อยู่กับความรวนแปร มีโน้ต เมเจอร์มานิดนึง อยู่ในคีย์ C แท้ๆนะแต่สเกล ของเสียงร้องมักจะถูกอ้างอิงโยงไปถึง Pentatonic Scale ซะส่วนใหญ่ จึงไม่แปลกใจว่า Pentatonic Scale เป็นสเกลที่ คุ้นหูติดหู คนไทยมาตลอดเสมอทุกยุคเพราะเพลงในแนวเพลงสตริงเพลงร็อกเพลงอะไรเนี่ยจะยึดโยงอยู่กับ Pentatonic Scale ซะส่วนใหญ่ ไม่เชื่อลองดูนะครับ อ้าวผมยกตัวอย่างให้ดู นะก็มีโน้ต major โผล่มาจำได้ไหมตื้อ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 เป็น pentatonic scale ทั้งหมดเลยนะผมก็จำมันไม่ค่อยได้เมโลดี้เพลงนี้แต่เคยทำ cover เล่นทั้งโซโล่เล่นทั้ง เมโลดี้ของมัน ฮัมฮัมมั่วๆไปแต่ก็ใช้ scale pentatonic เป็นหลักมันก็เข้ากับเพลงนะไม่เชื่อลองไปใครที่เป็นนัก cover เพลงเนี่ยเอาเมโลดี้เพลงมาทำเนี่ยอ่ะดูนะ มีโน้ต major มาได้หนึ่ง นอกนั้น pentatonic หมดเลยดูนะครับ นะ นี่ครับ อะไร เกิดมาไม่เคยเจอใครเหมือนเธอ และฝันละเมอนะ สังเกตว่าเมโลดี้ถูกแต่งอ้างอิงโยงบน major scale กับ pentatonic scale เท่านั้นนะครับแล้วไอ้ pentatonic scale นั้นมัน เอามาเล่นบนกีตาร์เนี่ย มันสามารถที่จะสร้างความหลากหลายหรือความแตกต่าง ได้เยอะแยะเลย ผมเคยมีโจทย์ถามกับตัวเองว่า pentatonic scale หนึ่งหน่วยเนี่ยหนึ่ง pentatonic เนี่ย เอามาเล่นอย่างไรได้บ้าง หลังจากนั้นเมื่อคำถามนี้เกิดขึ้นในใจผมเนี่ยมันก็เลยไปเริ่มมองหาอย่างเช่น มาละ นะแล้วก็จะเห็นว่าลูก lick แบบเนี้ยไปโผล่อยู่ในหลายๆ section ของโซโล่อย่างเช่น นะครับ แล้วเราจะมีวิธีฝึกแต่ละ lick แต่ละส่วนของมันได้อย่างไรนะครับเอาละผมจะยกตัวอย่างที่ A minor pentatonic ก็คืออยู่ในคีย์ C กับ E minor pentatonic ก็คืออยู่ในคีย์ G เป็นหลัก นอกนั้นก็คุณอยากได้ก็แค่ผันตามไปนะครับเอาไปฝึกกันนะครับ อันแรก เรารู้ว่า บล็อกของ pentatonic A minor เนี่ย จากคอร์ด A minor ตรงนี้บาร์ 5 เริ่มตรงนี้เลย ลาเลย นะครับ นี่แหละคุณอยากได้บล็อกตรงนี้ก็จับคอร์ดนี้เข้าไปเลย อยากได้ B minor pentatonic มานี่เลย ก็คือบน เนี่ยห่างกัน4บาร์3บาร์2กับ1เหมือนกัน ก็คือมีสาย6กับสาย1กับ2เหมือนกัน อยากได้ G minor จับ G minor เห็นไหมฮะ pentatonic ทั้งนั้นเลย ตรงนี้ก็จะผันออกมาเป็น minor scale แค่นั้นเอง minor เสียงแบบ minor นะครับก็จะแตกต่างไปจากโน้ต5เสียงนะครับ ซึ่ง minor มันก็คือ major ตัวหนึ่งที่ไม่ตัดเสียง4กับเสียง7ออก ตามทันนะครับเพราะผมเชื่อว่าตามทันกันเพราะทุกวันนี้ไอ้พวกความรู้พวกนี้มันมีสาธารณแล้วก็คือสาธารณมีทั่วไป ทีนี้วิธีการฝึกกลับมาที่ A minor scale นะครับ นี่คือแบบฝึกหัดแรกที่ควรจะทำให้ได้ แบบ2โน้ตใน1เส้น เกี่ยว ดูนะ มานิ้วชี้ พอมันไวขึ้น นะครับ แค่2โน้ตแต่ต่างเส้น เมื่อกี้2โน้ตเส้นเดียวกัน position ของตำแหน่งโน้ต C ตัวนี้ มันก็คือตัวนี้ แต่เล่นแทนเพราะว่ามันจะมีคู่กับเสียง A นะครับเอามาเล่นตรง position นี้แค่นั้นเองเมื่อเป็น A minor เป็น B minor ก็ถอยมาเหมือนเดิม นะครับ อีริกจอห์นสันใช้ E minor pentatonic เห็นไหม ใช้สำเนียงที่ เกิดการ ใช้นิ้วเล่นเพโรหรือ slur เบาๆ วางลงไป อีริกจอห์นสันชอบตรงนี้นะครับ นะมันจะเป็นเสียงนิ้ว สำเนียงที่เกิดจากการเอานิ้ววางไป นะเคาะไปเกือบจะเกินเป็นเหมือนกึ่ง harmonic นิดๆนะ นะมันก็มาจาก position เดียวกัน ทีนี้กลับมาที่แบบฝึกหัดที่เราควรจะไปฝึกกันก็คือเอานะดูนะทำตามนะครับ และ นะครับ อีกอันหนึ่ง และ lick แบบฝึกแบบ2เส้น Mute และไม่ mute Attack Pick Aggressive และไม่ Aggressive นะครับ เอา ทีนี้แยกเล่นแบบ2นิ้ว แล้วฝึก เทคนิคการ sweep ลงมา sweep แบบ2เส้น อันนี้ไม่ได้เรียกว่าเทคนิค arpeggio นะเป็นเทคนิคของการ sweep แบบ2เส้น คุณเมื่อคุณฝึกเทคนิค sweep แบบนี้ไปเรื่อยๆเนี่ย การ sweep แบบ6เส้น3เส้น4เส้นมันจะง่ายสำหรับคุณเลย ถ้าคุณจะไปเลือกฝึกที่จะเล่น sweep เลยนะครับ ก็เป็นเรื่องยากสำหรับ มือใหม่ๆนะครับเป็นเรื่องยาก นะครับ โอ้ยแล้วมันทำยังไงอาจารย์แล้วมันทำยังไงล่ะพี่แล้วมันทำยังไงล่ะครับพี่ มันทำไงล่ะครับน้อง นั่นเป็นคำถามที่เจอบ่อยนะฮะเพราะฉะนั้นผมแนะนำให้แล้วจากการฝึกด้วยลูกอย่างนี้เอาสเกลสักสเกลหนึ่งที่เรียกว่า pentatonic แล้วแยก2เส้น2เส้น2เส้น เช่น ดูนะครับ เพราะมันจะมี pattern ของการวางนิ้วแบบ สัดส่วนของโน้ตที่เป็นโน้ต1โน้ต3โน้ต1โน้ต3โน้ต1โน้ต3 3แบบ minor แต่ทีนี้พอมันตัด4ออก บนสเกลนี้มันจึงกลายเป็น1กับ3 1กับ3 1กับ3แล้วก็มี4เข้ามานะครับ นะครับ sweep อย่าใช้วิธีดีดใช้วิธีลาก เกี่ยวลงลงขึ้นเกี่ยว แล้วคุณก็จะสามารถที่จะมี skill ในการฝึกเบื้องต้นในการเอาไป sweep กับอะไรก็ได้ อย่างเช่น นะ sweep ไปละ เริ่มจากอย่างเงี้ยฮะ จาก pentatonic scale นี่แหละ เห็นไหม sweep แล้ว นะครับ เห็นวิธีการนำไปใช้จากตรงนี้ เมื่อเราได้ตรงนี้ เราจึงเห็นมือกีตาร์หลายๆคนพอมาอยู่ใน pentatonic เขาก็จะเล่น นะ ตัวนี้ก็เป็นโน้ตบลูส์กับ six ทางผ่านของโน้ต six เซเว่นจริงๆแล้วเสียงก็ออกอาจจะคล้ายเป็นเซเว่นและ flat five ด้วยซ้ำ เห็นไหมฮะแล้วแต่ใครจะเรียกด้วยทฤษฎีอะไรแต่นี้ผมก็จะเรียกลักษณะแบบเป็นบลูนี่แหละแต่มีโน้ตบลูส์ minor blues เข้ามา กับ ทางเดินแบบ part เป็น six ถอยมา A minor 7 A minor 6 นะครับ เอาละยังไม่หมดทีนี้ลองสะบัด pick ด้วย alternate นะครับ พอเอามาผสมกันแบบ skipping ข้ามสาย ครับ บน pick ก็จะเป็น alternate ตึ้งตึงตึ้งตึงตึ้งอย่างนี้ตลอดนะครับ นะครับเอามาผสมกับเล่น chilling อยู่ที่2เส้น สักห้องหนึ่ง เห็นไหม sweep แล้วก็ นะมันก็ฟังดูหวือหวาดูเป็นทางเลือกที่จะสามารถเอามาเล่นได้เยอะแยะ ยังไม่รวมจนถึง lick แบบ คัด pick ให้ aggressive pick ให้มันฟังดูดุเดือดเลือดพล่านขึ้นมาบ้าง ยังไม่รวมถึงจนสไตล์การเล่นของแต่ละคนอย่างเช่น เล่นสไตล์นี้เล่นสไตล์ซานตาน่า นะมีโน้ต ที่7โผล่เข้ามา ซึ่งเขาก็บอกว่ามันเป็น สำเนียงแบบดอเรียนนะครับแต่จริงๆแล้วหลักๆก็สไตล์นี้นะครับก็เป็น pentatonic อย่างอยู่เนี่ย ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ เล่นสไตล์คาราบาว ก็เป็นโน้ต feel แบบซันตาน่า feel แบบดอเรียนแต่พอโซโล่ปุ๊บ ก็เป็น pentatonic ทั้งหมด นะครับ เพราะฉะนั้นสำเนียงสเกลวิธีการเล่นการฝึกด้วย pentatonic ผมว่าเป็นอะไรที่ครอบคลุม เพลงไทยสัก เยอะแยะเลยอย่างเช่นเอาให้ดู มีโน้ต ที่7โน้ตอะไรก่อน major มาตัวหนึ่ง minor มาตัวหนึ่ง พอถึงโซโล่สไตล์พี่ป๊อป ครับ แม้กระทั่งเพลงยอมเพลงง่ายเกินไป แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเพลงสู้เพลง หวาดระแวงเป็นอะไร อยู่ในโซนที่พี่ป๊อปก็ใช้ pentatonic แบบนี้เหมือนกันนะครับ อันนี้ เราไม่ได้บอกว่าเฮ้ย คุณกล้าดีไงมาวิจารณ์คนนี้มันไม่ใช่เป็นเรื่องของการวิจารณ์มันเป็นเรื่องของการเอาสิ่งเหล่านี้มาถ่ายทอดให้ฟัง เพราะฉะนั้นวิธีเล่นแบบ pentatonic อย่างเช่นอย่างเงี้ยอ่ะ แล้วก็ นี่ก็เป็น pentatonic ที่อยู่ในคีย์ D ก็คือเขาใช้ผัน melodic มาเป็น B minor นะครับ แต่เพลงเนี้ย ไปโซโล่ที่ B minor flat 5 major กลายเป็น D major เริ่มที่ B minor แล้วมาใช้ pentatonic ที่ B minor ก็เยอะแยะนะครับไม่ว่าจะเป็นเพลงไทยในเพลงไหนๆอ่ะเรามายกตัวอย่างเพลงง่ายๆกันบ้างนะครับ ดูนะฮะ pentatonic ล้วนๆเลย วันนี้มี minor มาได้นี้ นี่ pentatonic ล้วนๆเลยฮะ ทีนี้มาเป็น C minor blues pentatonic ก็ใช้แค่ relative blues ผันจาก major C major blues มาเป็น C minor blues แค่นั้นเองนะครับ นี่ก็เป็นแนวคิดของอาจารย์ ทางด้านเพลงไทยท่าน พี่อิทธินะครับก็ได้ทำสิ่งเหล่านี้ไว้ออกมาไว้ มันเป็นเรื่องอะไรที่ถ้าจะอธิบายก็ต้องยกตัวอย่างเรื่องพวกนี้ให้ฟังนะครับ เพลงไทยเยอะแยะไปหมดที่ใช้สเกล แบบนี้ไม่ว่าจะเป็น โลโซไม่ว่าจะเป็น ไอ้นั่นไอ้นี่ ซึ่งพอเราเข้าใจวิธีการนำมาใช้การฝึกเนี่ยมันจะทำให้เราง่ายขึ้นต่อการเก็บ เทคนิคเก็บ lick ในการเล่นแบบ Pentatonic Scale เรามาดูกันนะครับ2 position นี้ Blues เก็บ voice เก็บเสียงให้ดี เก็บให้ดีคือหมายความว่า ให้มีความชัดเจน sustain ที่ถูกต้อง ความยาวของตัวโน้ตที่ถูกต้อง น้ำหนักนิ้วที่ต้องกดลงไปให้ถูกต้อง เก็บ pitch ให้ถูกต้อง เก็บ vibrato ให้ถูกต้อง โน้ตบลูส์ ปล่อย Attack Pick Aggressive Pick ให้ถูกต้อง แค่นี้คุณก็จะ complete ในการเล่น pentatonic ด้วยสำเนียงต่างๆดีขึ้นมานะครับ ถ้าคุณละเลย สำเนียงที่มีโน้ตน้อย <laughs> นะอย่าง pentatonic เนี่ยมันก็จะฟ้องคุณว่าคุณไม่ได้ใส่ใจกับมันให้ดีเท่าที่จะดีได้นะครับเราจึงไม่แปลกใจเลยว่า มือกีตาร์ที่เขาเล่นแล้วฟังดูได้ระดับอย่างไม่ว่าจะเป็นของ พี่ป๊อปเอ่ยคนไทยเอ่ยอาจารย์หลายๆท่านเอ่ยที่เก่งๆนะครับน้องๆเอ่ยที่ได้รับการถ่ายทอดปลูกฝังถ่ายทอดสอนมาจากครูอาจารย์ที่เก่งๆ เขาถึงได้พัฒนาเขาดูเหมือนว่าเล่นแล้วมันมีสกุลลุนชาตินะครับ ที่ดี การเก็บรายละเอียด voicing ของวลีแต่ละวลีเป็นเรื่องสำคัญมากๆอย่าละเลยนะครับ ถ้าคุณละเลย10 ปีมันก็จะติดตัวคุณไปอย่างนั้นแหละนะครับ นะ ผมจะเล่นกบเสียงไอเสียงตามสายของอบตนะ การใส่พลังลงไปในสเกลในวลีในโน้ตในสัดส่วนของสเกลที่อยากจะเล่นไม่ว่าจะ vibrato การดันสายเลย อย่าใส่เยอะเกินไปนะฮะบางทีใส่เยอะเกินไปก็ฟังไม่ได้เดี๋ยวฟังดูดีมันฟัง over มันล้ำเกินไปเลยไปเลยสิ่งที่ควรจะพอดี อย่างเช่น นะครับรักษา voicing แบบนี้ให้ดีนะนี่เรื่องสำคัญเลย ถ้าไม่รักษา voicing อย่างนี้โน้ตที่มันน้อยๆเนี่ยมันก็จะเสีย คุณเล่นมาโน้ตหนึ่งฟังแล้วไม่ใช่ โน้ตมันน้อยอะฮะ ถ้าคุณไม่สร้างความสวยงามให้โน้ตที่น้อยๆแบบนี้ การเล่นของคุณมันก็ฟังออกมาดูเหมือน คุณค่ามันลดลงไง ขอบคุณมากครับ